อ่าฮะตอนนี้อยู่ในเว็บที่มีชื่อว่า Click Speed Test ก็อย่างที่ชื่อคลิปนั่นแหละ ถ้าทำได้ คลิปนี้จบก็ไม่ได้ทำนานเลยนะกับรายการจบโฉยแล้วเขาก็เป็นรายการที่ผมคิดถึงจังเลยผมไม่ได้ทำจบโฉยมานานแล้ว คลิกให้ถึง 100 ครั้งใน 10 วิอะไรเงี้ย ยากจัด คือผมก็ลองมานิดนึงนั่นแหละในเว็บเนี่ย ซึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นการทดลองการคลิกนะครับใน 10 วินาที เราจะมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมกับการคลิก 100 ครั้งภายใน 10 วินาที ผมมาเริ่มจากการคลิกแบบพยายามคลิกแบบธรรมดากันแล้วกันนะ โอ้ <laughs> โฆษณาไอเวนหนึ่งสอง You octopus ความเร็วเท่ากับปลาหมึกครับ ฉลาดแต่ไม่เร็วเท่าไหร่ ผมต้องกดให้เร็วขึ้นครับ ตอนนี้ผมเป็นแค่ปลาหมึกโง่ๆอยู่สกอร์ 6.8 sec คลิก per second ถ้าเกิดว่าจะได้ 100 เนี่ย คือต้อง 10 คลิก per second เอาใหม่ครับ มาช้ากว่าด้วยเวน65 คลิก โอ้โห มันจะถึง100ไหมเนี่ย เอาใหม่ครับ เราพยายามไปเรื่อย มันยังอีกนานเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองใช้นิ้วกลางดูนะ ลองใช้นิ้วกลางดู เฮ้ย อะไรวะเนี่ย รู้หรือเปล่า World Record คลิก 10 วินาทีเท่าไหร่ 14.2 เลยเหรอะเราท้าให้คุณทำลายสถิตินี้ 14.2 คลิก per second เลยวะ คือต้อง 140 อะนะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองใช้นิ้วกลางดู เอ้ย100โอ้โห เฮ้ย ชีต้าว่ะ โอเคครับ100คลิปครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ ลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย มันจะเร็วไปอะดิ ก็คือตอนเนี้ยคือมันถึง100คลิกต่อ 10 วินาทีแล้ว ซึ่งก็บรรลุเป้าหมายของคลิปนี้ แต่มันจะเร็วไปอะดิ เรามาทำไอ้นี่ดีกว่า 14.2 คลิก per second น่าสนแฮะ อยากลองว่ะอ๋อมันเลื่อนอะอย่าเลื่อนดิวะโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่คุณคือกระต่ายความเร็วของคุณคือ 9.3 คลิก per second 14 คลิก 1 2เมาส์ไม่ตรงไอเวนเอ้ย มันเลื่อนอ่ะ เมาส์มันเลื่อนอ่ะ 14.2 คลิก คือมันเลื่อนไง คือปัญหาคือตอนเนี้ยเมาส์มันเลื่อน จะทำไงให้มันไม่เลื่อนวะ เอาเทปมา ใช่ เทป เทป โอเคแล้ว ขยับไม่ได้แล้ว อ้ายคุณคือกระต่าย ไม่ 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 ผมต้องทำสถิติโลก อีกตั้ง 30 กว่าเลยเหรอ่ะ บ้าไปแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ผมไป มันเลื่อนไปไหนวะ โอ้ 104 คลิก เฮ้ย ดี ดีอยู่ ดีอยู่ โอ้โห 112 ผมว่านะ ผมคงจะทำลายสถิติโลกไม่ได้หรอก แต่ผมอาจจะทำให้ถึง 120 คลิกต่อวินาทีได้นะ เอาเป็นว่าถ้าผมถึง 120 คลิก ภายในเวลา 10 วิ แค่นี้ก็พอละสำหรับคลิปนี้ 3 2 1 115 โอ้โห อย่างน้อยคลิปนี้ก็ขอให้ได้ 120 ก็ได้ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องราศีโลกก็ได้ ขอ 120 มา ผมรู้ละ คือผมดูเวลาไง มันก็เลยแบบ มันเลยเก่งอ่ะ คือเราต้องไม่ดูเวลา เราไม่ดูอะไรเลย 107 โอ้ my fucking god มัน And the pen the point the part อุ้ย110อ่ะ ใจเย็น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 เราไม่ต้องรีบเรามันก็ได้เองแหละมันก็ได้อุ้ย117อ่ะ And the pain upon the face side bar paw and the paw and the 4 5 6 7 8 9 10 and the 7 and the 8 1 คลิปนี้ต้องจบคลิปนี้ต้องจบให้ได้ อู้ อ้า118
Yes! Yes! Yes!